ก็ผัวปะแล้วว่าเพิ่นก็
โอ้เพิ่นนั่นบ่
โดย
ผัวปะ
โดย
อืมก็เลยพอครับเพิ่นผู้นั้นก็คบกันแล้วก็เอากันแล้วก็มาอยู่ร่วมกันนี้
โดย โดย
เออโดยโดย
เพิ่นก็มาเอาผัวใหม่พ่อเรานี่เด้ ยังบ่ได้ลูกแล้ว
อืม ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทงพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดงพี่น้องเนาะโดยกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาพบพ่อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยก็เดินทางขึ้นมาอยู่ที่บ้านโนนสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็มาหาครอบครัวของอ่าน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวบุญเผยก็บ่เคยเข้ามาหาเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเนาะโดยว่าครอบครัวเพิ่นเป็นจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มานำอ่ากันกับบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็พากันบ่ได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพากันขนข้าวขนน้ำบ่าวบุญเผยกับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางลูกก็บ่สบายแน่ก็เลยบ่ได้ออกเฮ็ดเวียกเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องหลายๆเด้อที่ว่าบ่เห็นบ่าวบุญเผยลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกนำบ่าวแสนคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิเข้าไปหาทางน้องแรงเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวบุญเผยนี่ยังบ่เคยเทื่อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะไปไปชมกันเลยพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่าวบุญเผยก็ย่างจอดรถไว้ห่มพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิแม่นอ่าเรือนหลังนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเข้ามาหาทางน้องแรงเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็บ่เคยเข้ามาหาเพิ่นจักเทื่ออ่ายังอยู่ยังเด้นี่เนาะอืมโอ้สบายดีล่ะโอ้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่เจ้ามื้อนี้
บ่
บ่ได้ไป
เกี่ยวข้าว
โอ้เกี่ยวข้าวสบายดี
สบายดี
โอ้แม่น้องแดงอยู่บ่
โดย
โอ
น้อง้แดงโดย
น้องแดงเออครบตัวจริงเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขออนุญาตติดไมค์เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังเนาะน้องแดงซุมื้อนี้
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
เกี่ยวข้าวรับจ้าง
โดย
โอ้ เกี่ยวในบ้านนี่บ่
โดย
โดยโดยน้องแรงอายุจักปีล่ะ
ซาว
สาว
โดย
อ๋อ โดยนี่เป็นเพื่อนของเจ้าเองได้บ่เนี่ย
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเลยเนาะ อ่าเอาหน้าเจ้าแล้วหรือบ่
ยังกำลังเกี่ยว
กำลังเกี่ยวอยู่
โดย
อืมแต่ว่าช่วงหันได้เกี่ยวไปหารับจ้างก่อน
โดย
โอ้มื้อหนึงเท่าไหร่เพิ่นให้
มื้อหนึ่งละแสน
มื้อละแสน
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเลยเนาะ อ่าครั้งแรกนะพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่าเคยเห็นบ่าวอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเห็นเลยเนาะ
โดย
ถือว่าต่างคนก็ต่างมือตะวิคือกันพี่น้องเลยเนาะที่ตกใจแน่นอนนึง
โดย
อ่า อันนี้เป็นน้องบ่เมื่อกี้นี่
โดย
โอ้ครอบครัวเจ้ามีจักคนก็
ห้า
ห้าคน
โดย
อ่าพ่อแม่นี่ก็มีอยู่
โดย
เออเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่ตอนนี้
เกี่ยวข้าว
โดยโดยพี่น้องเลยเนาะ เอ่อกินข้าวแล้วบ่เจ้ามื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
เอ่อกินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับปิ้งไก่
ปิ้งไก่โอ้โดยโดย
โดย
พี่น้องเลยเนาะ อืมครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะ
โดย
เอ่อหลายคนเขามาหาเจ้าอยู่บ่นี่
กะบางมื้อเพิ่นก็มา บางเทื่อเพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นก็บ่ได้มา
โอ้ ก็หลายคนอยู่เนาะ
โดย
อืมพี่น้องเลยเนาะ ก็มีแต่บ่าวนี่แหละเป็นคนอ่าที่ว่ายังบ่ได้มาเนาะ
โดย
<laughs> กายไปกายมาอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อ ยัง แบบท่านได้ปั้นยังอย่างคือหากเริ่มเกี่ยวนี่บ่
โดย หากเริ่มเกี่ยว
โอ้ โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น อ่าคือทางเพิ่นนี่คือสิบ่ได้เข้าโรงเรียนนะเข้าโรงเรียนได้บ่ยาแล้วบ่
หย่าแล้ว
ยาแล้ว
โดยแต่เก่าก็ได้เข้าอยู่
อืม เรียนห้องปใดก็
ปสามออก
ปสาม
โดย
แล้วออกมา
โดย
โอ้ซอยพ่อแม่เฮ็ดเวียกงานเนาะ
โดย
อืมยังตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพิ่นมีแมวอีกเด้พี่น้องเอ้ย เอออยู่กันห้าคนเจ้าเป็นลูกผู้ที่เท่าไหร่ก็
โดย ผู้ ผู้ที่กก อันนี้น่ะ
ลูกกก
อันนี้น่ะแม่ใหม่ แม่เก่าเสียแล้ว
เออ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขออนุญาตถามเลยเรื่องราวคือ อ่าเจ้านี่ อ่าแม่เสียแล้ว
โดย เราเป็นลูกผู้เดียว
โอ้ อ่ายังแต่พ่อ
โดย
มาเอาเมียใหม่แหละมาอยู่นำนำกันพี่
โดย
เออเพิ่นเอาคนบ้านไหน
คนบ้านตัวเองนี่แหละ
โอ้แม่เจ้าเลยจ้ะ
แม่เราก็อยู่บ้านโคกแล้ง
โคกแรก
โดย
โอ้ โดยโดยที่ว่า อ่ามาอยู่นำเพิ่นนี่ก็คือ เพิ่นก็มีลูกแล้วบ่
ได้ลูกเพิ่นสองคน ผู้หนึ่งบวช
หนึ่งบวช
โดย
โอ้ ก็คือมีแต่เจ้าผู้เดียวหั่น
โดย
โดยโดย เอ่อแต่ก่อนอยู่ใช้แต่ก่อนตะกี้เจ้า
เราก็อยู่ในนี้แล้ว
อยู่ในนี่เลยที่ว่าแม่เสียได้จ้ะ
โดย แม่เสียก็อยู่นี่
เออเสียแต่ดนนะบ่
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเลยเนาะ อ่าเสียใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นมีแม่ใหม่แล้วเนาะ
โดย โดย
เอ่อจนได้น้องแล้วเนาะ
โดย
อ่า
แต่อัน เพิ่นก็ผัวปะแล้วว่าเพิ่นก็
โอ้เพิ่นนั่นบ่
โดย
ผัวปะ
โดย
อืม ก็เลย พอครับเพิ่นผู้นั้นก็คบกันแล้วก็เอากันแล้วก็มาอยู่ร่วมกันนี้
โดย โดย
เออโดยโดย
เพิ่นก็มาเอาผัวใหม่พ่อเรานี่เด้ ยังบ่ได้ลูกแล้วเพิ่นก็
อืม ยังเอากันใหม่ท่านท่านได้ลูกบ่
โดย
แต่ว่า ลูกมานำเพิ่น
โดยมา
โอ้กับกับผู้ก่อนพูด
โดย
โอ
เพิ่นยังบ่ได้ลูก
้ โดยโดย เป็นจังไดแบบ <coughs> ความรู้สึก ที่ว่าเพิ่นก็ เฮากับลูกกับเต้าไปเดียวกันบ่
โดย เพิ่นก็ฮักแพงกันโดย
โอ้ก็ฮักแพงกันอยู่เนาะ โดยเฮาก็นับถือเพิ่นเป็นแม่เนาะ
โดย
โดยโดยจังอยู่ร่วมกันได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออถือว่าทั้ง แม่เพิ่นเสียไปแต่โดนแล้ว
โดย
อืม โดยโดยผู้นี้ได้ครับน้องแท้ๆได้บ่คือจั่งใด
น้องแท้ๆแล้วว่าเราก็บ่รู้
บ่รู้บ่
โดย
อืม
แบบแบบเพิ่นมานำแม่เพิ่นหั้นนะ
โอ้มานำแม่เพิ่น
เพิ่นอันน่ะโดยพ่อเราเอาเมียใหม่แล้วเพิ่นมานำแม่เพิ่นติดนำแม่เพิ่นหั้นนะ
โอ้ โดยโดย เอ่อเจ้าเจ้าเกิดอยู่บ้านนี้เลยบ่
เราก็ โดย
อืม
เราก็ลูกผู้เดียวตอนแม่เราตายหั้นแหละ ตายเราผู้เดียว
โดย แล้วเจ้าผู้เดียว
โดย
แล้วก็แม่เสียเลย
โดย
โอ้ โดยพี่น้องตอนนี้ก็คืออาศัยอยู่กับพ่อแม่ใหม่เนาะ
โดย
เออ เพื่อนเฮ็ดใหม่เลยเนาะต่อเติมใหม่เลย
โดย โดย
อืม คักไปคักแล้วพี่น้องเลย เออ ไปผู้เดียวเจ้าบ่ไปอะครับจ้างเกี่ยวข้าว
โดย บางเทื่อก็ไปกับแม่
ไปแม่ใหม่นี่บ่
โดย
โอ้ โอ้พี่น้องเลยเนาะ อืม โอ้ในเฮือนมันกับพี่น้องเลย
<chuckles>
อ่ะ ก็ถือว่าครอบครัวของเจ้านี่ อ่าถือการช่วยเหลือมา หลายเติบอยู่เนาะ
โดย
อืมทางใดแน่หลักๆ
บ่าวผามีแล้วก็บ่าวเท่
บ่าวพามีกับบ่าวเท่
โดย
โอ้ อ่าที่ว่าเฮือนนี่ต่อเติมที่แม่นบ่นี่
โดย
โอ้
บ่าวเท่ บ่าวผามี
อ่าสองคนนี่เนาะ
โดย ก็ ก็หลายคนหั้นแหละ
แต่ว่าซอยกัน
โดย
คนละเล็กละน้อยเนาะ
โดย
โอ้พี่ โดยโดยอ่าแต่ก่อนเป็นจั่งใดแบบขาดแคลนแบบเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่บ่
โดย
เออแบบแต่กี้นั้นบ่ทันได้กลายมาทันได้มีเรือนหลังใหม่นะนี่เนาะพี่น้องเป็นเถียงนาล่ะว่าบ่
แม่น โดย
ฮะ
เถียงนา
เป็นเถียงนา
โดย
อ๋อแบบเรือนบ่มีบ่
บ่
เฮาอยู่ในบ้านอิหยังแต่ก่อนอยู่ไสแต่ก่อนอยู่เถียงนานี่
โดย อยู่ในนี้แหละ
โอ้นี่ก็เป็นดินของของของพ่อเจ้าได้บ่คือนี่แหละของแม่บ่
บ่แบบ แบบซื้อ ซื้อเอาหั้นนะ
ซื้อเอา
โดย
อ๋อมาซื้อเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เพิ่นซื้อ
เอ่อก็เลยพากันมาอยู่นี้
โดย แล้วก็
อืม
แล้วก็นาก็สองสามไร่นะ แล้วก็เฮ็ดนาเขาแหน่นะ
โอ้ไร่นานี่สองสามไร่
บ่มีนา โดย
แล้วก็คือเฮ็ดนานี่เฮ็ดนาเพิ่นพร้อม
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย
บ่มีไร่นาดอก ไร่ก็สองสามไร่
เว้าง่ายๆก็คือเพิ่นนี่ <coughs> ขายเป็นไร่นาเนาะ
โดย
อ่าแล้วเจ้ามาตั้งเรือนตั้งหยังใส่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะอะไรพี่น้องตะกี้เป็นเถียงนาเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเรือนเนาะเออหากะต่อเติมปีนี้บ่นี่
<chuckles> โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามีผู้ช่วยเข้ามาถือว่าตอนนี้ก็ยังซื้อข้าวกินอยู่บ่คุมื้อนี้
ก็ซื้ออยู่
อ่าซื้อซื้อซื้ออยู่แล้วก็เอาข้าวมาแหน่เนาะ
โดย ปิด ปิด ปิดโทรศัพท์อะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมี
โดย
มีเสียงโทรศัพท์คนโทรมาพี่น้องเอ้ยเนาะจักเป็นของไผพี่น้องเนาะ
โดย ของ
เอ่อคือสิแม่นของผู้ผู้นั้นเนาะ
นั่นแหละ โดยของ
อืมบ่แม่นของเจ้าดอกเนาะ <laughs> เอ่อเพิ่นก็มีโทรศัพท์อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยอ่าพอได้อ่าโทรหาเนาะหมู่คู่
โดย เออ
เออแบบน้ำในนี่เด้ซะเราใช้แบบมีน้ำสร้างแล้วบ่
น้ำในอะ
แม่น
ก็ได้เอา
อ๋อใช้ได้
โดย
อ๋อถือว่าพื้นพื้นไฟน้ำในนี่มีแล้วครบเบิดเนาะเออเป็นจั่งใดเฮ็ดไร่นาคือว่าบ่บ่กุ้มกิน
แสงแดดใหญ่ โดย อ้าว มันนามันบ่หลาย เฮ็ดนาหมู่แหน่
นาบ่หลาย
โดย
เฮ็ดนาเพิ่นนี่แต่ละปีเราให้เพิ่นเท่าใด
จักแลเขาให้ ประมาณซาวสอบแหละ
อ๋อต่ออ่าใช้เพิ่นนั่นบ่
โดย
โอ้เราเฮ็ดได้เท่าใดก็อ่าหักให้เพิ่นซาวสอบเลย
โดย
โอ้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าหลายเติบอยู่เดะ
โดย
ซาวสอบพี่น้องเอ้ยอ่าถ้านาบ่หลายแน่นี่จักสิพอทุนเพิ่นอยู่บ่แล้วเนาะ
โดย <chuckles>
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยโดยโดยเนาะจั่งใดเจ้าบ่ได้เจ้าบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้ขึ้นมาแล้ว
บ่ บ่ แบบเรา แบบเราบ่สบายหั้นนะ
เจ้าบ่
โดย
เป็นหยัง
แบบไปเกี่ยวข้าวมื้อวานนี้ เผื่อเขาสิพาเราขึ้น แล้วก็เลยเราคือเป็นวินนี่หั้นนะ
โอ
นอนพักผ่อนก่อน้ว่า
วานนี่บ่
โดย
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่นบ่
โดย
แบบไปเป็นมื้อบ่
โดย
แล้วบัดนี้เพิ่น <laughs> นานพาขึ้น
โดย
เออแบบอาการแบบคือแบบวินหัววินหยัง
โดย
อืมต้องพักผ่อนซะก่อนนะซะเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าพักผ่อนให้เพียงพอก่อนเพราะว่า
โดย
ถ้าเราสิแข่งแดดแข่งนายไปเกี่ยวอีกมื้อนี้ห่วยลงเลยเนาะ
โดย
<laughs> เออคือว่าแหละเพิ่นไปเกี่ยวเป็นมื้อได้พี่น้องเนาะบ่ได้แบบเฮาแบบจ้างเป็นพรเนาะ
โดย โดย
คือได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนี่เพิ่นเพื่อจะพาขึ้นนี่ห่วย
แม่น
เที่ยงพุ่นใดเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ลงอีกข้าวแลงอีกเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าแบบเดียวครับเฮ็ดงานอยู่อ่าแต่ละหม้องแต่ละบ่อนอยู่ไทยหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะตามเวลาคือกัน
โดย โดย
เออแล้วมาแล้วเป็นแบบวินบ่ได้ซื้อยามาหยังมากินบ่
ก็เลย กินแล้วยาอันนั้น
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็คือไข้แน่แล้ว
ยาดีไข้ โดย ไข้แหน่แล้ว
อ๋อโดยโดยนั่นแหละพี่น้องเนาะต้องพักผ่อนก่อน
โดย
อ่าดิ้นรนต่อสู้เพิ่นไปกับพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าพอได้เงินค้ำใช้ว่าซั่นเนาะ
โดย
อืมห้องน้ำห้องในคือมีเบิดแล้วเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องโดนได้พี่น้องเนาะเพิ่นเรือนครัวเพิ่นก็คักอยู่ดีเนาะนี่
โดย
เอออ่าแบบเดียวอันทั้งที่ว่าอันน่ะดินบล็อกนั่นคือของไผซะน้องเสาเชื่อ
ของ บ่าวเท่
ของบ่เท่
โดย
อันซื้อมาเฮ็ดเรือนให้เจ้านี่บ่
โดย
โอ้แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้เทื่อ
โดย
เอ่อมื้อใดเนี่ยสิน่ะยกเรือนยกหยังน่ะ
อ่า ยาม ยามแล้งพู้นแหละ
ยามแล้งแล้วข้าวแล้วน้ำบ่แล้วเนาะโอ
โดย หากจักมื้อใดเราก็ยังบ่รู้หั้นนะ
้ ยังบ่รู้
โดยแบบผู้ใหญ่ใจดี อั่น ฝากเงินมาก็เฮ็ดมื้อนั้นหั้นนะ
โอ้โดยโดยเบิ่งอันหน้าท่วมเบิดแล้วเด้พี่น้องไอ้สาวอะเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> สิบ่เห็นแล้วเด้
โดย
เออสิเฮ็ดเรือนไปได้นี่
เราก็ยังบ่รู้เพิ่นเฮ็ดแบบใดก็เอาหั้นนะ
ยังบ่รู้คือกัน โอ้ขอแต่ว่าเป็นเรือนให้อยู่
โดย
เออโดยโดยพี่น้องเนาะก็ถือว่าอยู่แล้วแต่พ่อผู้พ่อกับแม่เพิ่นสิเฮ็ดแหละเนาะ
โดย
อยู่กับทางผู้ใหญ่เพิ่นแหน่
โดย บางเทื่อเพิ่นก็สิตั้งอยู่นี้
อ่า
บางเทื่อเพิ่นก็ตั้งอยู่พู้น
มันบ่จ้อฟุตบอล
เราก็ยังบ่รู้
อันนี้ก็แม่นของเจ้าบ่เด้อล่ะบัดนี้
โดยแม่น
ทางครัวมานี่
อันนั้นก็ อันนั้นก็เฮ็ดนาเขานั่นก็
อันนั้นก็แม่นเจ้าเฮ็ดนาเขาอีก
โดย
โอ
อันนั้น้น่ะทางพู้นน่ะบ่แม่นนาเรา
บ่แม่นบ่
โดย มีแต่ขานั่นแหละ
มีแต่คาอันน่ะละครัวนี่เนาะ
โดย
โดยโดยพี่น้องเนาะไกลบ่ไปเกี่ยวข้าวเมื่อวาน
ก็ไกลเติบ
ไกลเติบ
ตอนแลงเพิ่นมาส่ง ตอนเช้าเพิ่นไปเอาหั้นนะ
อันนี้คือเพิ่นมารับเอาเราอยู่เรือนเลย
โดย
โอ้
มื้อนี้เราบ่ได้ไปพักผ่อน
บ่ได้ไป
โดย ข้าวตัวเองก็ยังบ่ได้เกี่ยว
เอาตัวเองยังบ่เกี่ยวเทื่อเพิ่นว่าเนาะพี่น้องมีแต่ไปของคนอื่น
โดย
อ่าไปก็โอ้ยเบิดมื้อจนเป็นวินเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เอออยากเข้านำแน่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวเพิ่นก็พาขึ้นอ่าบางคนนี่ก็ฮ้วยจนบ่ายโมงผู้ใด
โดยแม่นบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้ว
โอ้มันบ่คือเฮาไปหาเด้น่ะเนาะอันนี้เฮาจ้างให้เป็นเฮาต้องพาขึ้นตามเวลาเด้ล่ะพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
เอออันบ่าวคือเห็นทั้ง <coughs> ผู้หนึ่งไผก็หมู่บ่คือได
เออ นั่นน่ะหมู่เรา
หมู่บ่
โดย
โอ้หมู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้น้องผู้นี้เพิ่นก็มาเฮ็ดหยังพี่น้องเฮ็ดหยังหามน่ะ
ปริญญา
เข้าโรงเรียนบ่ได้เจ้าน่ะปสอง
สอง
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
ปหัส
เอาบ่ได้เข้าบ่คือว่าเลิกแล้ว
เขา เขาเพิ่นบ่ได้ไปมื้อนี้
บ่ได้ไปเจ้าคือบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้บ่อยากไป
เพิ่นเพิ่นว่าอยากเข้า เพิ่นว่าอยากเกี่ยวข้าว เราบ่เห็นเพิ่นเกี่ยวจักเทื่อ
โอ้อยากเกี่ยวข้าวของบ่ลงเกี่ยวข้าว
<laughs>
เออไปแม่เกี่ยวข้าวซอยแม่เจ้าน่ะ
ลงอยู่แต่ แต่เพิ่นขึ้นมา
โอ้ลงแล้วแต่ขึ้นมาแล้วเนาะ
โดย แต่เอื้อยนี่บ่ได้ลง
พี่น้อง
ลงแล้วมื้อเช้านี้คือว่าแบบคือตามัวหั้นนะ
โอ้เจ้านะ
โดย
แต่ลงไปแล้วแหละเฮาก้มแล้วมันแบบ
มันมัว
เออมัวๆ
โดย
ให้หน้าคุกเข่านี่หมุนไปเลยเนาะพี่น้องเป็นพิษเนาะพี่น้องเนาะเออเออที่ว่า
โดย แล้วก็
<coughs> แม่เจ้าเสียเสียนี่เด้อบ่
บ่ ผู้เสีย เสียในไร่นา อยู่ในไร่นาหรือเรือนเขานี่แหละ
อยู่นะ
อยู่เรือนเขา
อยู่เรือนเขา
โดย
เอาแล้วเจ้าไปอยู่เรือนเขาบ่ตะกี้
บ่ เราก็ เราก็อยู่ในเถียง เราอยู่เถียงพู้นแต่กี้
อืมเพิ่นไปหยังแม่เจ้าน่ะ
ไปก็เกี่ยวข้าวรับจ้างนี่แหละ
เกี่ยวข้าวรับจ้างนี่
โดย บ่มีเงิน
อ๋อเกี่ยวข้าวรับจ้างเลยเป็นเป็นวินเป็นหยังเนาะพี่น้องบ่ใจแล้วเราเสียค่าหน้าเลย
โดย โดย
โอ้พ่อเจ้าก็ไปบ่มื้อนั้น
บ่แบบเพิ่นก็แปลงอิหยัง แปลงเถียงนานี่แหละเพิ่นก็
อ๋อเจ้าก็บ่ได้อยู่ไปนำเพิ่นอยู่เถียงนานี่
โดย
พี่น้องเนาะ
เพิ่นบ่มีเงินแบบเพิ่นหาเงินลางเทื่อลูกอยากขนมเพิ่นก็ไปนะ
โดยโดยก็ดิ้นรนหาเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ โดย แล้วก็ล้มลงเลย แล้วก็ไปเลยโดย
ล้มลงเลยไปเลย ไปแบบบ่ได้สั่งบ่ได้ลากันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ไปเลย
แต่ว่าเฮ็ดบุญทำทานไปเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่
โดย เห็นแล้ว
โอ้ โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามา ช่วงนี้ก็ ถึงช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องไปกำลังคึกพี่น้องเลยเนาะทางน้องเพิ่นก็
โดย
อ่ายังหลายอยู่เนาะน้องเนาะแต่ว่าหากทางน้องเพิ่นบ่สำบายน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าเป็นวินเมื่อวานนี่เนาะ
โดย
เออ ครับครับพี่น้องเนาะ ลมเย็นดีเลยอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ถือว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็โอ้ยครอบครัวซาน จากเถียงนานำนี่กลายเป็นเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เออยังสิมีอีกเลยพี่น้องเอ้ยผู้ ยังเสายังอิฐบล็อกอีกอยู่เด้อฮะ
โดย
เออนี่เป็นทางบ่เท่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยโดย เดี๋ยวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออเบิ่งเด้อพี่น้องซอกมึงในเฮือนเบิ่งก่อน
โดยสองโลด
ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อเนาะ
โดย
โอ้มีกอมีเสีย ลายพี่น้องเลยเนาะ อืมเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้ ทางเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่น เออเพิ่นเฮ็ดแช็คเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง โอ้เป็นห้องเป็นห้องอยู่ได้พี่น้อง โอ้ทางพ่อเพิ่นก็ เออเกี่ยวข้าวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกพี่น้องเนาะที่มามาหาน้องเพิ่น เออน้ำเพิ่นก็ใส่แบบ น้ำ แบบไหล เอาขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย เออ ตอนเที่ยงเด้ ได้กินหยังตอนเที่ยง
กินปิ้งไก่คือเก่า
ปิ้งไก่คือเก่า
โดย
อ๋อ ไปตลาดมาบ่คือแนวใด
บ่แบบเมื่อคืนนี่ไปบุญหั้นนะ
ไปบุญ
โดย
บุญไส
บุญบัดน้อย
บุญอยู่บ้านนี่บ่
โดย
บุญอิหยังก็
บุญข้าวเหมา
บุญข้าวเม่า
โดย
โอ้ก็เลยซื้อปิ้งไก่มาแต่ในงานบุญนั่นเลย
โดย
โอ้ปิ้งนี่จะพันก็
กะ โอ้ก็บ่จักไปเฮาก็บ่รู้
บ่ฮู้ โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะ เออมามื้อนี้ก็ถือว่า ครั้งแรกเลยพี่น้องเนาะ
เออ
เฮาใช้ไฟใช้ใช้ไฟแบบไฟฟ้าบ่คือ
บ่ใช้แสงแดดแสงอาทิตย์เด้
ไฟฟ้าแสงอาทิตย์หั้น
โดยแสงโซลาร์เซลล์เด้
ไฟยังบ่ได้มีบ่
บ่ได้ <laughs> ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดย
คือใช้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ก่อน
โดยแผ่นใหญ่
อ๋อ เอาไปเฮาดึงปั่นน้ำปั่นหยังขึ้นมาได้ซะได้ใช้ได้
ก็
เอาไฟนี่เด้
ตอนนี้ โดยตอนนี้ก็ได้มันแดดตอนฝนตกแล้วบ่ได้
โอ้ บ่ได้
โดยแบบไฟมันบ่แรงหั้นนะ
ไฟบ่แรงเนาะ
โดย
อืม ก็คือถ้ามันแดดที่เฮาก็ เปิดไว้
โดยได้
ใส่อ่างใส่โอ่งไว้เนาะ
โดย
เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยนึกว่าเพิ่นมีไฟได้เด้พี่น้องเอ้ย
ยัง
เออ นี่แหละพี่น้องเนาะ
โดย
<coughs> มื้อนี้ก็มาหาทางน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นมื้อแรกคือกันพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่เคยเห็นหรอกพี่น้องเนาะอ่าทางคือทางบ่แสนนี่เพิ่นคือสิเคยเห็นอยู่หรอกเนาะ
โดย
เคยบ่
ก็เคยบางมื้อ
เอ่อเอาเพิ่นบ่ได้มาถ่ายเจ้าบ่
บ่ แต่เหิงแล้ว เราก็บ่ได้อยู่เถียงหั้นนะ
อืม แบบแต่ละมื้อนี่เจ้าบ่ได้อยู่เลยเจ้านี่
บ่ได้ มีแต่ไปหา
มีแต่ไป
หาเขียดรับจ้าง
อ่า เกี่ยวข้าวรับจ้าง
โดย
อ๋อมีผู้มาจ้างก็ไป
โดย จักแลพ่ออยู่
เออ
เราบ่ได้อยู่
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราหาก็อยู่มื้อนี้แหละ
อ่าก็อยู่มื้อนี้เพราะว่าการบ่สบายน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
<chuckles> โดย
เออซึ่งต้องไปทุกมื้อเลย
โดย
ค่าอ่าเกี่ยวข้าวมานี่เนาะ
โดย ไปบ่ได้ขาดนะ
เอ
ไปเรื่อยๆ
อแสดงว่าหาเงินเก่งอีหลีเจ้าเนาะ
โดย
<laughs> เออ
ไปก็พอได้อันนี้แหละ
โทรศัพท์บ่ซื้อเองบ่
บ่ เว้าเขามีซื้อให้
บ่พอมี
โดย
อ๋อพอได้ซื้อบัตรเติมเงินเนาะอ่าพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินนำครอบครัวแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ซื้อปลาแดกแป้งนัว
โดย
ถ้าบ่ไปก็คือบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามทางไทยครับอ่าทางน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าบ่มามื้อนี้ก็บ่อยากสบายปานใดเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เพราะว่าไปเกี่ยวข้าวตากแดดเบิดมื้อเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
โดย เจ็บแอว
อ่า เจ็บแอวพร้อม
<chuckles> เจ็บแอว
โอ้แม่นแล้วเจ้าไปทุกมื้อเออทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะต้องพักผ่อนนำได้ต้องรักษาสุขภาพตัวเองนี่เด้อเนาะ
โดย <chuckles> โดย
โดยโดยฮะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาหาเพิ่นครั้งแรกก็บ่ได้มีแนวมาต้อนมาฝากครับพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิเอาเป็นเงินนี่แหละไปให้เพิ่นซื้อน้ำซื้อในกินเนาะเออไปเที่ยวงานบุญบ่เมื่อคืนนี่
โดย
ม่วนอยู่บ่
ก็มีแต่หมากกะปุ้งหรือว่าหมากสไลเดอร์ แล้วก็
สไลเดอร์บ่
โดย แล้วก็อิหยังเขาขายลูกชิ้นอิหยังนี่แหละนะ
โอ
จานเจนหั้น้นะ
จามบ่
โดย
อ่ะพี่น้องเนาะก็สิเอาเงินให้เพิ่นไว้ซื้อน้ำซื้อในกินก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าก็เป็นเงินของอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแหล้วบ่แม่นเงินบ่าวเพิ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะเอ่อก็เป็นเงินของทาง
โดย
อ่าแม่แก้วแล้วก็พ่อสุขสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นฝากมาให้บ่าวบุญเผยซอยเดือเบื้องต้นนะพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิเอาเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้องพอได้ซื้อข้าวต้มขนมกินว่าซั่นเนาะซื้อบัตร
โดย โดย โดย
อ่าใส่โทรศัพท์เพิ่น
ใจเด้อ
โดย
ขอบบุญขอบคุณเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อ่า
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นร่ำให้รวยเด้อ
โดย
สาธุ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะโดยเอาโอเคเนาะบ่าวก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
อ่าเซาไวๆเด้ออาการอ่าที่ว่าบ่สบายของเจ้าเด้อ
โดย โดย
โดยถ้าเช้ามื้ออื่นคือไปเกี่ยวข้าวคือเก่าเด้เนาะ
โดย บางเทื่อก็เกี่ยวข้าวตัวเองก็บ่ได้ไป
เอ่อ โอ้เกี่ยวข้าวตัวเองก่อนเนาะ
โดย
โดยโดย
เลือกเกี่ยวข้าวตัวเองพู้นแหละ
โดยอ่าสู้ๆเด้อมื้อหน้าบ่าวมาเยี่ยมยามไทยใหม่เด้อโดยสบายด
โดย โดย สบายดีไปทางปลอดภัยเด้อ
ีสบายดี โดย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ ถือว่า นี่ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกพี่น้องผู้ของน้ำเพิ่นอยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนทำเป็นเถียงนาอะไรพี่น้องก็ที่เพื่อเถียงนาเป็นเฮือนเลย เนาะพี่น้องเนาะ เออมามื้อนี้น้องแดงบ่สำบายพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเผยก็สิขอตัวกลับก่อนนะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อ่าไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า เข้าไปหาทางอ่าน้องแดงเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นมื้ออ่าทำอิฐคือกันบ่าวบุญเผยกับพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าครอบครัวของเพิ่นก็ อ่าได้รับการช่วยเหลือมา อ่า ก็หลายเติบอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นก็โอ้ยไป อ่ารับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซุมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเพิ่นว่าไปเมื่อวานนี้ อ่าเป็นสีวินๆเพิ่นว่าเนาะ อ่าเป็นไข้นำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาหาทางน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ เอ้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางน้องแดงบ่สำบายบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะ โดยเอาไปไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะสำหรับอ่าคลิปนี้มื้อนี้เนาะทางบ่าวบุญเผยอ่าขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย